ต้องไดกิน Max Inverter
สำหรับใครที่ขอเพลงนี้มานะคะ ได้คุณจัดไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็น Not Romantic นะคะเอาปากกามาวงกันและกันนะคะเซ็กซี่แล้วก็เริ่มต้นที่ทรงอย่างแบดให้มันมีแบบ แม่ความอะไรหน่อยในช่วงเย็นนะคะไม่งั้นเดี๋ยวทำงานวันจันทร์อยากถึงวันศุกร์ละกระฉับกระเฉงกันสักนิดนึงหยุดมา2วันแล้วนะคะคุณผู้ฟังเราจะได้รู้สึกว่า พร้อมที่จะทำงานอีก4วันนะคะแต่ที่แน่ๆค่ะเรามาพูดเรื่องนี้กันก่อนที่จะไปข่าวอีกหลายๆข่าวเลยทีเดียวนะคะที่มันมีอัปเดตกันหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะเรามาเริ่มต้นกันที่ตรงนี้ก่อนสำหรับการออมนะคะคุณผู้ฟังออมหลักร้อยได้ลุ้นโชคหลักล้านธนาคารออมสินชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัล1ปีเพียงฝากเงินเริ่มต้นตั้งแต่200บาทลุ้นรับรางวัลที่1มูลค่า3ล้านบาททุกเดือนพิเศษนะคะเพิ่มรางวัลพิเศษให้คุณลุ้นสนุกยิ่งขึ้นรางวัลละ 100,000 บาทรวมทั้งหมด80รางวัลออกรางวัลพิเศษทุก3เดือนรวม4ครั้งครั้งละ20รางวัลเราเริ่มต้นไปแล้วสำหรับงวดพิเศษที่ผ่านมา4งวดใช่ไหมคะเราเริ่มไป1งวดก็คือเมื่อ16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น เราจะมีงวดพิเศษอีก3ก็คือ16พฤษภา16สิงหา16พฤศจิกาแถมเพิ่มผลตอบแทนเงินรางวัลเลขท้ายและที่สำคัญเงินรางวัลรับเต็มๆไม่เสียภาษีค่ะเพราะฉะนั้นรีบมาฝากกันง่ายๆสะดวกสบายผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ตั้งแต่วันนี้ถึง 13 ธันวาคมนะคะหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังออมก็สุขลุ้นก็สนุกกับสลากออมสินดิจิตอล1ปีค่ะคุณผู้ฟัง ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของ การเงินที่ผสมกันลุ้นมันก็ถูกจริตกันดีนะคะคุณผู้ฟัง 5 โมงเย็นกว่าๆหลายๆคนก็อาจจะเตรียมตัวที่จะขับรถเตรียมตัวที่จะกลับบ้านหรือบางคนก็นั่งเช็คโทรศัพท์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในโทรศัพท์มือถือของเราจะมีข่าวอะไรไหมจริงๆถ้าติดตามกันนะคะมันก็จะมีหลากหลายเลยทีเดียวสำหรับน้องอ๊อฟชัยนนท์เขาก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วมันจะมีข่าวหนึ่งถ้าใครได้เห็นก็จะมีข่าวที่เป็น มีการยิงแสกหน้ากันในสวนรถไฟแล้วก็เสียชีวิต พยานก็บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยมอบตัวแล้วทะเลาะกันเพราะผู้ตายเปิดเพลงเสียงดังบางคนถ้าอ่านข่าวนี้ก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์แต่ถ้ามองอีกทีเนี่ยเข้าไปอ่านในรายละเอียดนิดนึงก็จะเห็นว่า เขาทะเลาะกันมาเขามีเรื่องบาดหมางกันมาหลายปีแล้ว แต่ว่าอาจจะมีการดื่มเหล้าด้วย และอาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายค่ะคุณผู้ฟังบางทีเราไม่รู้หรอกว่า ไอ้ที่ทะเลาะกันมาที่เราไม่เคยคุยกันกับใครมาแล้วปั้งเรื่องสุดท้ายที่เกิดขึ้นมันอาจจะทำให้ความอดทนอันนั้นหมดไปจริงๆปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่เรื่องตรงนั้นแต่มันอยู่ที่ว่าเรามีความขุ่นข้องกับคนคนนี้มาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหน มันจะโดนมันก็โดนเพราะฉะนั้นการที่พยายามทำให้ตัวเองประคองสติเอาไว้ให้ใจเย็นที่สุดหรืออย่างน้อยไม่ร้อนเท่าเขา ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะอันเนี้ยพอมันทำอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บมันถึงชีวิตก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติแล้วก็คนที่เป็นคนรอบตัวด้วยนะคะมันไม่มีใครอยากให้เกิดสิ่งนี้ มันเดาไม่ได้เลยและอีกสิ่งหนึ่งที่มันน่ากลัวคือ การใช้รถใช้ถนนเราไม่สามารถเดาได้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างบนท้องถนนที่เราขับออกมา เมื่อกี้ก็จะเห็นภาพข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ ถ้าคุณฟังได้ตามข่าวจะมีเด็ก6 ขวบร่วง จากทางด่วน นะคะก็คือพวงมาลัยมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยล็อกรถไม่อยู่อ่ะแบบถึงบังคับไม่ได้อ่ะมันปาดเห็นเลยจากกล้องหน้าปาดจากเลนทางประมาณเกือบขวา มาซ้ายเลย แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้รถใช้ถนนไม่ว่าจะตรงไหนก็แล้วแต่ เขาถึงไม่ให้ใช้โทรศัพท์ก็จริงแหละเพราะว่ามันจะต้องแบบสังเกตกันตลอดเวลาอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ที่สำคัญการใช้โทรศัพท์ ก็ถ้าหยิบขึ้นมาถือขึ้นมาหรือส่งเมสเสจก็อาจจะทำให้เบื้องต้นก็โดนปรับด้วยหมายถึงว่าโดนปรับคะแนนด้วยแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เพราะถ้าคุณนั่งเล่นโทรศัพท์ในขณะที่รถติดเพราะมันช่วยคุณให้เพลินอ่ะมันช่วยแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าคุณเล่นเพลินแล้วคนก้มหน้าแล้วไม่ได้ดูว่า ข้างหน้าเขาไปแล้วคันหลังบีบแตรขึ้นมาคุณอารมณ์เสียอยู่คุณขึ้นไปด่าคันหลังอีกเรื่องก็ยาวๆนะคะเพราะฉะนั้น อะไรที่ทำให้เหตุที่มันเกิด มันป้องกันได้ก็ลองป้องกันกันก่อนก็แล้วกันเพราะฉะนั้นนั่นคือใช้รถใช้ถนนก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่กระตุ้นอารมณ์ให้มันขึ้นง่ายเหมือนกันใครมีวิธีที่จะขับรถและอารมณ์เย็นแชร์ได้ก็ดีนะคะเพราะในยุคนี้มัน ร้อนง่ายเกินนะมันเป็นเรื่องแทบจะปกติไปแล้วกับการร้อนทนไม่ได้กับเสียงแตรทนไม่ได้กับการปาดอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าใจ เคยร้อนมาก่อน <laughs> เข้าใจทุกอย่างและช่วงนี้นี่มันก็เกิดขึ้นได้เยอะและเกิดขึ้นได้ง่ายมากเพราะถ้าเราสังเกตคือเรามีสิ่งกระตุ้นให้เราขึ้นได้เร็วค่ะคุณผู้ฟังเราเป็นคนพร้อมบวกไม่ใช่เรื่องของความคิด คือพร้อมจะไปบวกกับคนข้างหน้าตลอดเวลาเลยทีเดียวอันนี้ต้อง แข็งใจขืนใจตัวเองไว้นิดหนึ่งนะคะบางครั้งการยอมก็อาจจะเป็นชัยชนะที่ดีค่ะคุณผู้ฟังล่าสุดมีน้องออฟก็โพสต์มานะคะบอกว่า ธนาคารกสิกรไทยประกาศยกเลิกการส่ง SMS แบบแนบลิงก์ตั้งแต่ 20 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ทั้งการแจ้งข่าวสารแจ้งโปรโมชั่นแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของบัญชีและข้อมูลรายละเอียดผลิตภัณฑ์บริการยกเว้นข้อมูลที่ลูกค้าขอผ่านช่องทางของธนาคารหากได้รับ SMS มีลิงก์แนบไม่ใช่ของธนาคารแน่นอนโอ้อันนี้ถือว่าเขาประกาศอย่างชัดเจนเลยนะก็เป็นอีกข่าวหนึ่งแล้วก็น้องออฟเหมือนกันที่ตามมาเฮ้ยอันนี้น่ากลัว แมวเปอร์เซียวัย5 เดือนหายที่หมู่บ้านที่สงขลาคุณผู้ฟัง น่ากลัวปะเจ้าของสงสัยเพื่อนบ้านสายมูจับไปบูชายัญ ก่อนหน้านี้แมวจรแถวบ้านก็หาย เพื่อนบ้านบอกเคยเห็นหญิงสายมูฟ้อนรำมัดขาแมวแล้วทุบ เพจบอกเขาบูชายัญทุกวันพระ ฮะ ปรากฏไปค้นบ้านหญิงสาวสายมูเจอซากเปอร์เซียที่หายไปถูกเชือดขาจริง เนี่ยมันเจอข่าวอย่างเงี้ยบางทีมันก็หลอนอยู่นะแต่นั่นแปลว่าเวลาเราเลี้ยงอะไรก็ต้องระมัดระวังมันก็คงมีวิธีฝังชิปไหมคุณผู้ฟังคนที่เป็นแบบ ทาสแมวทั้งหลายเขาต้องทำยังไงกับน้องอะ เราแบบหลายคนจะเลี้ยงแบบปิดใช่ไหมคะหลายคนเลี้ยงแบบปิดแต่บางทีแบบมันก็เล็ดลอดออกไปบ้างเพราะแมวบางตัวเห็นนะฉลาดฉลาด เจ้าของบ้านเข้าบ้านไม่ได้น้องก็เปิดประตูให้ได้กระโดดจนเปิดประตูบ้านได้อะจนน่าเป็นห่วงว่าเดี๋ยวอันเนี้ยเปิดประตูให้เจ้าของบ้านเข้าได้วันหนึ่งจะเปิดประตูไปเที่ยวไหมน้อง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทร